สวัสดีครับ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ทางกรุงเทพมหานครได้มีการจัดพิธีมอบรางวัล BMAMassAwards 2024 ขึ้น ณ ห้องอเนกประสงค์หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร หรือ BACC โดยมีผู้เข้าร่วมงานเป็นสื่อมวลชนหลายสาขา และมีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นผู้มอบรางวัลในนามคณะผู้บริหารกทมนะครับ โดยรางวัล BMAMassAwards นี้เนี่ยก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับสื่อมวลชนทั้งช่องหลัก แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์หรือ KOL ที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับกรุงเทพในมุมต่างๆ ที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาเมือง โดยมีสื่อที่ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลรวมทั้งหมด 10 รายครับ ซึ่งผลงานที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาก็มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งคลิปวิดีโอ ภาพถ่าย และรายการโทรทัศน์ ที่เผยแพร่ในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ประเภทผลงาน แยกเป็นสื่อมวลชนช่องหลัก 5 รางวัล และผลงานจากกลุ่มคอนเทนต์ครีเอเตอร์อีก 5 รางวัลนะครับ และในครั้งนี้เนี่ยทางช่อง BangkokOnSite ของเรา ก็ได้รับเกียรติเป็นสื่อที่ได้คว้ารางวัลสุดยอดคอนเทนต์เมืองแห่งปี ประจำปี 2567 นี้ไป จากการนำเสนอประเด็นทางเท้าและระบบระบายน้ำแบบโอกัตเตอร์บนถนนอุดมสุข ซึ่งล่าสุดคลิปรายการตอนดังกล่าวก็มียอดผู้เข้าชมมากกว่า 110,000 ครั้งแล้วด้วยครับ และในโอกาสนี้ทีมงาน BangkokOnSite ก็ต้องขอขอบพระคุณทางกรุงเทพมหานคร ที่ได้เล็งเห็นถึงความทุ่มเทของเราในการผลิตสื่อสร้างสรรค์ และเป็นกำลังใจให้เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเสียงสะท้อนของภาคประชาชนนำเสนอข้อเท็จจริงและทัศนะต่างๆ เพื่อร่วมสร้างสรรค์เมืองของเราให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นต่อไป ก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนสื่ออื่นๆอีกทั้ง 9 สำนัก ที่ได้รับรางวัลในปีนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ขอเชิญชวนสื่ออีกมากมาย ให้มาช่วยกันผลิตเนื้อหาดีๆ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เมืองของเรา เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนได้ในสักวันหนึ่งนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ